สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการใช้งานวิทยุสื่อสารของ fujitel รุ่น เอฟ บี ห้าห้า เอ็น เป็นเครื่อง ศูนย์จุดห้า วัตต์ที่ไม่ต้องขอใบอนุญาต มีจำหน่ายตามร้านตัวแทนจำหน่ายของ fujitel เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีในด้านส่วนของสายชาร์จ เป็นสายชาร์จ Type C เป็นชาร์จเดียวกับรุ่นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ หูฟัง คลิปหลัง แล้วก็ในด้านส่วนของแบตเตอรี่ เป็นแบตชาร์จ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ จะมีบล็อกขั้วบวกขั้วลบในการใส่ สังเกตให้ดี ถ้าใส่ผิดฝั่ง ยังไงก็ใส่ไม่ได้นะครับ กดปิดฝา ตัวเครื่องพร้อมใช้งาน ศูนย์จุดห้า วัตต์ ไม่ต้องขอใบอนุญาต เปิดเครื่องขึ้นมาจะโชว์ในด้านส่วนของแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าช่องหลักและช่องย่อยกัน วิธีการตั้งค่าช่องหลักและช่องย่อยของรุ่น เอฟ บี ห้าห้า เอ็น เปิดเครื่องขึ้นมา เรามาดูว่าเราจะใช้ช่องหลักช่องอะไร ตัวนี้รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ช่อง สมมุติว่าผมจะใช้ช่องที่ แปดสิบหก นะครับ ผมก็กดไปที่ แปดสิบหก นะครับ หน้าจอจะขึ้นโชว์ว่า แปดสิบหก กด พี ที ที ในการส่ง อันนี้จะเป็นในด้านส่วนของช่องหลักนะครับ ทีนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ช่องย่อยด้วย ตั้งยังไงนะครับ ของตัวเครื่อง เอฟ บี ห้าห้า เอ็น กดฟังก์ชันนะครับ หรือกดตัว F หนึ่งครั้ง กดเลขเจ็ดครับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายขึ้นหรือลงนะครับ จะสังเกตว่าตัวเลขมันจะรันไปเรื่อยๆ อันนี้คือช่องโทนที่เราจะใช้ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าต้องการที่จะไปโทนดิจิตอลจะทำยังไงนะครับ เหมือนกันครับ กด F กดเจ็ด เสร็จแล้วกดลูกศรขึ้นไปที่ดอกจันนะครับ สังเกตด้านหลังมันจะขึ้นคำว่า N เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้คือปิด อ่า ทีนี้เรามาโทนอนาล็อกปกติที่เราใช้กันโดยทั่วไปครับ สมมุติว่าผมจะไปที่โทน เก้าสิบเอ็ดจุดห้า อ่ะ สมมุตินะ กด F ครับ เพื่อยืนยัน จะสังเกตที่รูปลำโพงนะครับ รูปลำโพงจะขึ้นโชว์ว่าเราใช้ช่องหลักอยู่ที่ แปดสิบหก แล้วก็มีการเข้าโทนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยลองดูลองเลื่อนดูสมมุติว่าเราดูที่ แปดสิบห้า เห็นไหมครับรูปลำโพงไม่มีอันนี้คือไม่มีการเข้าโทนไว้ อ่าเราเช่าเราใช้ช่อง แปดสิบหก ไว้อยู่ นะครับ แปดสิบหก มีการเข้าโทน แค่นี้เองครับในการตั้งโทน ทีนี้ถ้าเรา ปิดเครื่องแล้วเปิดขึ้นมาช่องจะหายไหม ไม่หายนะครับสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมไม่ว่าจะปิดเครื่องเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ก็ยังใช้งานได้ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับอย่าลืมกดล็อกหน้าจอนะครับกดแช่ ลูกกุญแจจะขึ้น เพื่อกัน นะครับอย่างเงี้ย กดอะไรก็ไม่โดนไม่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 ไปไหนละ ปลดล็อกก่อนครับถ้าจะทำอย่างอื่น นะครับ ทีนี้เราจะเลื่อนช่องไปช่องอื่นได้ นะครับ